สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ 888 พารวยเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่จะปล่อยรัฐบาลไทยเด้อจ้ะ แฟนๆ แล้วก็เอฟซีทุกคน แล้วก็แม่ๆ จ้า เข้ามาแล้ว เข้ามาเบิ่ง 888 พารวย แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ 88 พารวยเด้อแม่เด้อ เอาแม่ มื้อนี้รัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ รัฐบาลไทยนะจ๊ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 12 ปี 65 เนาะแม่เนาะ มา เฮามาเบิ่งกันแม่ว่าเด่นตัวใดรองตัวใดเนาะแม่เนาะ 888 พารวยนี่ได้เลขตัวนี้มาจากใดว่าติแม่ เลขมีที่มาเลขที่ไปแม่ และค่อนข้างจะมั่นใจด้วยนะแม่เนาะ งวดที่แล้วเฮามันมาตัวเด่นเฮาบ่แม่ แต่งวดนี้คิดว่าน่าจะมีมาตัวเจาะเนาะแม่เนาะ อ่ะ บ่ต้องเว้าหยังหลายแม่ รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 เดือน 12 ปี 65 นะแม่เนาะ มาดูแม่มาฟันเม็ดไหน เม็ดเดียวหรือ 2 เม็ด 3 เม็ดนะแม่ เบิ่งจ้า แม่แม่จ๋า มาจ้ะ รัฐบาลไทยนะจ๊ะแม่ งวดวันที่ 16 นะจ๊ะแม่ ดูค่ะ เด่นนะแม่ เด่น 6 รอง 4 จ้า สายวิ่งสายรูดของเราไม่พลาดนะคะ สายวิ่งสายรูดของเรา ฟันที่ 6 ค่ะแม่ เม็ดเดียวนะจ๊ะ 640 จ้ะแม่ 407 รองนะแม่ แล้วก็ 764 นี่คือตัวเน้นนะแม่นะ 764 นี่ก็เน้นนะแม่นะ สองตัวก็เน้น 46 47 67 นะแม่นะ ถ้า 0 มานะแม่ 40 70 60 นะแม่เนาะ ก็ให้ระวัง 97 กับ 92 นะแม่เนาะ ยังไงไม่รู้แม่ รัฐบาลไทยงวดนี้รู้สึกว่า 6 มาแน่นอนเนาะแม่เนาะ 6 มาแน่นอน 100% ด้วยนะ ข้างบนด้วยนะแม่ ถ้าคนไหนชอบวิ่งชอบรูดจัดเลยนะแม่นะ 6 จัดเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน สายวิ่งสายรูดของเฮานะแม่เนาะ ฟันที่ 6 เน้นๆ เลยจ้ะแม่ เบิ่งเด้อ สองตัว 888 พารวยมัก 46 แม่ มัก 46 บอกตรงๆ เลยว่ามัก 46 เนาะแม่ กะกันนำบนล่างนำแม่เนาะ เพื่อว่ามันจะลงล่าง คือจั่งว่าเนาะ เลขกลมๆ ลูกกลมๆ มันบ่ฮู้ว่ามันสิไปหลุดตรงใด ลงตรงใด บ่แน่อาจลงล่างหรือว่าจั่งใด เฮากันไว้ก็ได้จ้ะแม่ กันไว้เลยจ้ะ 6446 เน้นๆ นะแม่เนาะ 6446 นะแม่นะ 46 47 67 นะแม่ สามตัวเน้นๆ ไปเลยนะแม่เนาะ มีให้เห็นแน่ๆ แม่ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เดือน 12 ปี 65 นะแม่เนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ 88 พารวยนี่เด้อแม่ จั่งใดก็รัฐบาลไทยงวดนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกๆ คนเนาะแม่ ไปพร้อมๆ กันกับ 888 พารวยเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็นี่ละแม่ เบิ่งเอาเลยจ้ะ ว่ามักตัวใดเน้นตัวใดดูนะจ๊ะแม่ สายวิ่งสายรูดจัดนะแม่นะ ไม่ผิดหวังนะแม่สายวิ่งสายรูดมาแน่นอนค่ะ 6ค่อนข้างมั่นใจด้วยแม่เนาะดูนะคะค่อนข้างมั่นใจมากสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ ขอให้แตกขอให้ปังปังเหมือนกับลาวเรานะแม่เนาะยังไงก็น่าจะแตกนะจ้ะติดไว้นะแม่เนาะแม่เนาะติดไว้ติดไว้คนละ20-30ยังดีนะใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้88พารวยด้วยนะแม่เนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะแม่ สวัสดีค่ะ